สายคุณรุ่งนภาต่อนะคะ สวัสดีค่ะ คุณรุ่งนภาคะ
สวัสดีค่ะ
คุณรุ่งนภาจากสระบุรีนะ
เดี๋ยวนะผมแจ้งคุณทีมงานด้วยนะถ้ามีเรื่องอื่นเข้ามาได้เลยนะครับนะอาจารย์อยู่ด้วยกันจะช่วยกันทำรายการกันไปนะครับคนอื่นจะได้ไม่ต้องรอด้วยนะถ้าเข้ามานะเข้ามาได้เลยนะครับคุณรุ่งนภาถามว่ายังไงครับ
ค่ะ ดีเลยค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นหนี้ธนาคารธอส.สงเคราะห์ค่ะ คือเป็นผู้กู้ค่ะ
ครับ
แต่ที่2 ไร่นี้เป็นของแม่ค่ะ แต่เป็นผู้กู้เป็นชื่อของลุงนภานี่แหละค่ะ กู้มาให้พี่สาว200,000มาสร้างที่ทำเสริมสวยค่ะ
อืม
ยาวเป็นห้องน้ำห้องครัวห้องนอนได้เลยอะค่ะ
ไม่เป็นไร
ค่ะ
ประมาณ 200,000
ไม่เป็นไรอันนั้น อันนั้นไม่ต้องก็ได้
แล้วก็ หลังจากนั้นก็
เอาเป็นว่า ตอนนี้ถูกฟ้องเหรอ
เขาก็ส่งเขา ค่ะ
ถูกฟ้องเปล่า
ตอนนี้โดนฟ้องไหมคะ
ไม่โดน
ธนาคาร
อะไรนะคะ ไม่ค่อยได้ยินเลย
คุณธนาคารอาคารสงเคราะห์เขาฟ้องคุณหรือว่าคุณจ่ายหนี้ไม่ไหวแล้วจะถามหรือยังไงครับ
อ๋อเขามีหนังสือเวียนมา เตื <coughs> อนนะคะ ว่างวดนี้ไม่ได้ส่งอะไรเงี้ยค่ะ
ว่า
หลายรอบเลยอะค่ะ แล้วก็ไปเช็คดูก็
แล้วจะ
ทั้งหมดมัน250,000นะคะ เงินต้น ทั้งดอกทั้งต้นนะคะ
ครับ ครับ
เขาผัดส่งมาไม่รู้กี่เดือนแล้วตอนนี้เขาไม่เคยส่งเลยค่ะ
แต่ผู้กู้น่ะเป็นใครอ่ะผู้กู้เป็นใคร
ก็ ผู้กู้เป็นชื่อลุงนภาเรือนปัญญาค่ะชื่อหนูค่ะ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อครับ เอา รุ่งนภาเป็นคนกู้กับธนาคารใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แล้วรุ่งนภาเนี่ยมีที่ดินอยู่2 ไร่ใช่เปล่า
ใช่ค่ะ
ไปกู้เงินมาให้น้องสาวเหรอ
พี่สาวค่ะ
ให้พี่สาว
ให้พี่สาวแต่พี่สาวไม่ได้ผ่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาก็เลยทวงมาที่ผู้กู้อะนะ
ใช่ค่ะ
จะถามว่าอย่างไรเนี่ยถามเลยตั้งคำถามตรงนี้
ก็อยากปรึกษาอยากมีทางช่วยเหลือบ้างไหมคะ คือตอนนี้ที่ทางบ้านก็ไม่มีรายได้เลยค่ะ ก็อยู่บ้านค้าขายออกงานจาก
คือธนะ
ออกงานมาก็อยู่กับแม่ค่ะแม่ก็
แล้วพี่สาวไม่ผ่อนนะ
คะ
พี่สาวไม่ผ่อนนะทำไมพี่สาวไม่ผ่อน
เขาไม่ทำงานเขาทำงานแล้วเขา ทำที่นู่นเขาก็ออกที่นี่เขาก็ออกเขาไม่เป็นเรื่องเป็นราวอ่ะพี่สาวอะค่ะ
ทีนี้ดอกเบี้ยมันก็ขึ้นนะ
ก็คุยกับเขาเขา ก็เงียบอย่างเดียวเขาไม่เคยพูดอะไรเรื่องนี้เลยค่ะ
น้องสาวกู้เงินมาให้พี่สาว
ก็เลยคุยกับแม่ว่าจะเอายังไงดี
โอเคโอเคเอาฟังอาจารย์นะครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับก็ในสถานการณ์อย่างนี้นะครับก็ทางคุณรุ่งนภาซึ่งเป็นผู้กู้ คุณแม่เอาที่ดินไปค้ำนะครับของคุณแม่ไปค้ำแทนนะครับ
ค่ะ
ลูกหนี้เนี่ยเราเป็นลูกหนี้โดยตรงนะครับคุณพี่รุ่งนภาเราหนีไม่พ้นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณพี่รุ่งนภาจะบอกว่าโอเคตอนนี้เราไม่รู้ทำยังไงก็มีดังเดียวนะครับต้องเข้าไปคุยกับเจ้าหนี้นะครับ เจ้าหนี้จะลดหย่อนผ่อนผันอย่างไรจะขยายให้เราผ่อนเฉพาะดอกเบี้ยก่อนได้ไหมแล้วต้นเงินเนี่ยไปขยับเป็นสมมติว่ามี60งวดก็ไปเป็น61
ครับ
62 63 64ไป6เดือนก็ว่ากันไปนะครับตามเงื่อนไขของธนาคาร เคยเข้าไปหาเขาบ้างไหมครับตั้งแต่เราค้างเขาว่า
อ๋อค่ะค่ะ ก็ไปคราวที่แล้วค่ะก็ไปสืบถามมามันก็ยังเหลือเยอะอยู่เหมือนกับเขาไม่ได้ส่งให้เลยอะค่ะ
เคยไหมครับ ครับ
อืม
คือเขาว่าเขาไม่ได้นะครับคุณพี่เพราะว่าเวลาเขาผ่อนก็ผ่อนในชื่อคุณพี่ถูกไหมครับ
ครับ ครับ
เขาเอาเงินมาใส่บัญชีพี่แล้วบัญชีพี่เขาจะหักบัญชีพี่หรือว่าเขาไปจ่ายหรือพี่ไปจ่ายเองครับเวลาการจ่ายครับ
ค่ะ เขาจ่ายเข้าในธนาคารเลยค่ะถ้าเขาไปจ่ายอ่ะเขาโอนเลยค่ะ
โอนใช้เลขบัญชีพี่ไปเลยใช่ไหมครับใช้เลขรหัสบัญชีพี่ที่เป็นสมาชิก
เขาเป็นคนโอนแต่เขา ใช่ค่ะ
ครับคือธนาคารเขาไม่รู้หรอกครับพี่ว่าพี่เอาตังค์ไปไหนอย่างไร ธนาคารเขาไม่รับรู้หรอกครับว่าใครเป็นคนผ่อนให้ นะครับแต่คือพี่เป็นผู้กู้นะครับพี่ต้องเข้าไปคุยกับเขานะครับว่าฉันตอนนี้อยู่ในสถานการณ์อย่างนี้ฉันไม่มีรายได้เลยนะครับฉันจะขอขยายนะครับหรือผ่อนยืดระยะเวลาอย่างไรได้บ้าง นะครับหรือถ้าเกิดว่าพาพี่สาวไปด้วยก็ไปนั่งฟัง ว่าตอนนี้ถ้ามีเงินมาสักก้อนหนึ่ง50,000จะตัดดอกเบี้ยผิดนัดทั้งหมดให้อย่างเงี้ยครับมันมีเงื่อนไขในการลดหย่อนอยู่นะครับ คุณพี่ต้องเข้าไปคุย
อ๋อค่ะ
นะครับคุณพี่ต้องเข้าไปคุยอย่าหนีเจ้าหนี้ถ้าหนีเจ้าหนี้เมื่อไหร่ที่บอกเป็นวัน6 เดือน5 เดือนเนี่ยเขาก็ฟ้องพอเขาฟ้องเสร็จเขาจะยึดที่ดินของคุณแม่นะครับ
อืม
ขายทอดตลาดนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
อ๋อต้องมีทางเดียวคือทางนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับมัน
เราต้องจ่ายแล้วต้องจ่าย
คุณพี่จะมาหาเงินจากอื่นไม่ได้ตอนนี้เพราะว่ามันยังไม่ถึงขนาดของการฟ้องอบก.อะไรก็ไม่ได้พี่ถนอมตอนนี้
อืมใช่ครับ
นะครับ
ก็ไปเราเป็นผู้ทำสัญญากู้เนี่ยครับส่วนใครจะจ่ายไม่จ่ายเราต้องจ่ายอยู่แล้วครับ
ครับ
ค่ะ
นะเอาตามนั้นนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ